ระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า บาดเจ็บ ยี่สิบห้า ราย ยังไม่ทราบมือวางระเบิดเป็นใคร ปั๊มลูกช่วยชาติ กระทรวงการคลังยื่นข้อเสนอ บุตรคนที่สองลดหย่อนภาษี หกหมื่น บาท ทำไมคนเจนวายจึงไม่อยากมีลูก ฮีโร่ตัวจริง ชาวจีนช่วยเดนมาร์ก ลดประชากรหอยนางรมที่กำลังขยายพันธุ์อย่างหนัก มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะทาง Voice ที วี ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา ต้อนรับวันจันทร์กันด้วยเหตุระเบิดเลยนะคะ คุณผู้ชม เหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ บริเวณห้องรับรองข้าราชการบำนาญ ห้องตรวจโรคนายทหารชั้นยศนายพลและที่ช่องจ่ายยาช่องการเงินค่ะก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า คน เหตุเกิดนี้ค่ะ คุณผู้ชมเป็นเหตุระเบิดในเมืองหลวงครั้งที่สองในรอบ เจ็ด วันเท่านั้นเองนะคะ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ก็มีเหตุระเบิดแล้วครั้งหนึ่งที่หน้าโรงละครแห่งชาติ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกค่ะกล่าวถึงเสียงดังคล้ายระเบิดหน้าโรงละครแห่งชาติที่มีลักษณะเดียวกันกับเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดไปบอมที่บริเวณหน้ากองสลากเก่าถนนราชดำเนินกลางว่าเหตุระเบิดที่หน้าโรงละครแห่งชาติกับเหตุระเบิดหน้ากองสลากเก่านะคะมีรูปแบบคล้ายคลึงกันและชัดเจนว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ไม่ได้หวังผลร้ายต่อชีวิตเป็นฝีมือของกลุ่มที่ไม่ต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้นั่นก็คือสองเหตุระเบิดนะคะที่ผ่านมาแล้วก็บอกว่าเชื่อว่ากลุ่มการเมืองคงไม่ทำเพราะอยากให้ไปสู่โหมดการเลือกตั้งโดยเร็วคนที่ทำต้องการดิสเครดิตรัฐบาลส่วนเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎพระมงกุฎครั้งนี้นะคะพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลค่ะก็บอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นระเบิดชนิดใดซึ่งรัศมีการทำลายล้างอยู่ที่ สองถึงสาม เมตรและยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่กองสลากกินแบ่งเก่าและหน้าโรงละครแห่งชาติหรือไม่นะคะตอนนี้จะต้องรอให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดเสียก่อน แล้วได้สั่งให้นายทหารเวรค่ะทำการพิมพ์ลายนิ้วมือผู้บาดเจ็บทั้งหมดเพื่อนำมาตรวจสอบว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรก็ตามนะคะไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นการก่อกวนหรือว่าจงใจประสงค์ต่อชีวิตทั้งนี้ก็ต้องประณามผู้ลงมือนะคะบอกว่าขนาดพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่เคยมีการวางระเบิดในโรงพยาบาลส่วนพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะก็ระบุว่าหลังจากนี้นะคะจะมีการปรับมาตรการให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นโดยบูรณาการฝ่ายความมั่นคงทั้งเจ้าหน้าที่เครื่องมือรวมถึงขอความร่วมมือจากประชาชนหน่วยงานต่างๆตรวจสอบดูแลกล้องวงจรปิดเพื่อช่วยให้สามารถติดตามผู้ไม่หวังดีดำเนินการได้อย่างอิสระส่วนพื้นที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญก็จะมีมาตรการที่รัดกุมมากขึ้นโดยได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่หนึ่งทั้งเจ้าหน้าที่ในและนอกเครื่องแบบตรวจตราพื้นที่กทมชั้นในมากขึ้น พร้อมกันนั้นก็ย้ำค่ะว่าการเข้มงวดในด้านความปลอดภัยไม่ได้เป็นการทำให้ประชาชนตื่นตระหนกแต่เพื่อความไม่ประมาทโดยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้หย่อนยานและยังคงทำงานอย่างหนักเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นช่องโหว่เป็นพื้นที่อ่อนไหว ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นความผิดของใครแต่เชื่อว่ามีคนพยายามทำลายความน่าเชื่อถือของคสช.และรัฐบาลนะคะส่วนพลตรีคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมก็กล่าวประณามการกระทำดังกล่าวค่ะว่าไม่ว่าเบื้องหลังผู้ก่อเหตุและกลุ่มบุคคลที่อยู่เบื้องหลังจะกระทำด้วยวัตถุประสงค์ใดถือเป็นพฤติกรรมที่เหี้ยมโหดและไร้มนุษยธรรมเพราะเป็นการก่อเหตุต่อสถานพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และผู้เจ็บป่วยซึ่งกำลังรักษาตัวส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็สั่งการเร่งคลี่คลายสาเหตุที่เกิดขึ้นและติดตามผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว ขณะเดียวกันก็ให้ควบคุมตรวจเข้มทั้งพื้นที่ชั้นในชั้นนอกโดยรอบก็ต้องถือว่าเหตุระเบิดติดติดกันหลายครั้งนะคะทั้งเหตุระเบิดที่กองสลากเหตุระเบิดที่หน้าโรงละครแห่งชาติแล้วครั้งล่าสุดนะคะเหตุระเบิดในโรงพยาบาลพระมงกุฎซึ่งเป็นสิ่งที่ชวนให้อกสั่นขวัญแขวนนะคะคุณผู้ชมก็อย่างที่หลายๆท่านได้พูดไปว่าขนาดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะยังไม่เคยมีการก่อเหตุในโรงพยาบาลเลยแต่นี่เป็นเขตกรุงเทพชั้นในก็หวังว่าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่นะคะจะสามารถหาเบาะแสนะคะหรือหาตัวผู้ก่อเหตุได้โดยเร็วเพราะมิเช่นนั้นนะคะถ้าเราหาคนก่อเหตุไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็จะมีการโยนความผิดนะคะหรือมีการสร้างข้อสมมุติฐานต่างๆของกลุ่มการเมืองต่างๆแล้วนั่นจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าไปดูว่าเขามีมาตรการนะคะอยากจะให้ช่วยกันมีลูกหน่อยซินะคะตอนนี้ขาดแคลนแรงงานเหลือเกินเดี๋ยวมาดูกันว่ารัฐบาลจะเตรียมมาตรการอะไรให้ปั๊มลูกช่วยชาติค่ะ
No Ego สนับสนุนโดย Export Shop King Power เข้าใจนักเดินทางโทร
เต็มที่เลยแหละ และสิ่งที่ตามมาก็คือการขาดแคลนพลเมืองที่อยู่ในวัยแรงงาน วัยที่จะเป็นเรี่ยวแรงสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจของประเทศชาติ นี่เราพูดกันแบบใจดำเลยนะคะ คือเราไม่ได้มองเรื่อง เรารักมนุษย์หรืออะไรเลยนะคะ มองจากสายตาของของของการบริหารจัดการรัฐชาติสมัยใหม่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของรัฐชาติสมัยใหม่ก็คือคนก็คือประชากรของรัฐนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีคนก็จะไม่มีแรงงานนะคะ ไม่มีใครทำงานไม่มีใครจ่ายภาษีให้กับรัฐ รัฐนั้นก็จะต้องล่มสลายไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นปัญหาของการขาดแคลนประชากรเนี่ยจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับหลายๆประเทศนะคะที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน แล้วรายการ In Her View จริงๆแล้วก็นำเสนอเรื่องนี้มาหลายครั้ง แล้วแขกก็ยืนยันอยู่เสมอนะคะว่าสังคมใดก็ตาม ถ้าหากขาดสิ่งที่เรียกว่าเป็น social security นะคะความปลอดภัยความมั่นคงนะคะทางสังคม สังคมนั้นค่ะคนก็ย่อมไม่อยากจะมีลูกนะคะถ้าเรามีลูกแล้วเรารู้สึกว่าลูกเราจะได้เรียนหนังสือไหมจะได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลไหมจะมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไหมมีกฎหมายมีหลักนิติรัฐนิติธรรมที่จะเป็นหลักประกันนะคะของชีวิตชีวิตหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในรัฐรัฐหนึ่งเนี่ยถ้าหากมันไม่มีสิ่งเหล่านี้นะคะโอกาสที่คนอยากจะมีลูกมันก็น่าจะน้อยลง วันนี้ค่ะคุณผู้ชมนายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่ากระทรวงการคลังนะคะกำลังพิจารณาถึงแนวทางที่ให้แรงจูงใจเพื่อสนับสนุนให้คนไทยมีลูกมากขึ้น สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ศึกษามาตรการที่จะเป็นไปได้นะคะเช่นจะมีมาตรการทางด้านภาษีไหมนายวิสุทธิ์ก็บอกว่าปัจจุบันนะคะสรรพากรก็เพิ่ม ค่าลดหย่อนภาษีเพื่อสนับสนุนให้คนมีลูกโดยนำบุตรมาหักค่า ลดหย่อนทางภาษีได้คนละ สามหมื่น บาทไม่จำกัดจำนวนบุตรจากเดิมให้ค่าลดหย่อนบุตรเพียงคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและจำกัดจำนวนบุตรที่จะได้รับค่าลดหย่อนไม่เกินสามคนอย่างไรก็ตามการสนับสนุนให้คนมีบุตรมากขึ้นจำเป็นต้องมองทั้งฝั่งปริมาณและคุณภาพไปพร้อมกันเพื่อให้ประชากรเกิดใหม่ในอนาคตมีคุณภาพคือถ้ามองทั้งปริมาณและคุณภาพไปพร้อมๆกันก็เหมือนกับแบบว่าเออถ้าเป็นคนจนไม่ค่อยมีความสามารถจะเลี้ยงดูลูกให้เติบโตไปเป็นประชากรที่จะมีประสิทธิภาพนะคะสักเท่าไหร่โตไปแล้วอาจจะเป็นปัญหาก็ไม่ค่อยอยากให้คนกลุ่มนี้มีลูกสักเท่าไหร่ไม่แน่ใจว่าจะมีมิตินั้นด้วยหรือเปล่านะคะอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังค่ะก็บอกว่าแนวทางการส่งเสริมให้คนมีลูกมากขึ้นโดยใช้มาตรการภาษีเป็นแรงจูงใจนั้นสสคนะคะกำลังพิจารณาว่าอาจจะเพิ่มค่าลดหย่อนภาษีการมีบุตรคนที่สองเป็น หกหมื่น บาทจากปัจจุบันได้เพียง สามหมื่น บาทจะเป็นแรงจูงใจที่เพียงพอหรือไม่นะคะอย่างไรก็ตามมันก็ต้องดูด้วยว่าเรามีเงินที่จะจ่ายค่าอุดหนุนมากถึงเพียงนั้นหรือเปล่าถ้าเรามาดูนะคะตารางอัตราการเกิดเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะจะเห็นว่าอัตราการเกิดรวมชายหญิงนะคะมีจำนวนลดลงเรื่อยๆจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จาก แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหนึ่ง คนนะคะปี ห้าเก้า เหลือเพียง เจ็ดแสนสี่พันห้าสิบแปด คนเท่านั้นเองค่ะแล้วก็มีงานวิจัยจากสกวค่ะคุณผู้ชมทำงานวิจัยออกมานะคะว่า ทำไมคนสมัยใหม่ไม่อยากมีลูกคนสมัยใหม่ในที่นี้คือใครนะคะเขาก็พุ่งเป้าไปศึกษาที่คน Gen Y คน Gen Y ในที่นี้ก็คือประชากรที่เกิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คน Gen Y ปัจจุบันก็คือกลุ่มคนที่มีอายุ สิบสี่ ถึง สามสิบเจ็ด ปี แล้วเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้แหละเขาไม่ได้อยากจะมีลูกนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาที่ทำให้ อัตราการเกิดของประเทศไทยลดน้อยลงเรื่อยๆ ในงานวิจัยนี้ค่ะก็ไปศึกษาว่าเพราะอะไรคน Gen Y นะคะไม่อยากจะมีลูก มีลูกช้า มีลูกน้อย เขาก็ดูมีเหตุดังต่อไปนี้ มาดูปัจจัยระดับมหภาคก่อนนะคะ ปัจจัยระดับมหภาคเขาบอกว่าบทบาทชายหญิงเป็นอุปสรรคนะที่ทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะมีลูกสักเท่าไหร่ เพราะว่า ปัจจัยนี้นะคะคือการที่แบ่งหน้าที่การเลี้ยงดูลูกเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของผู้หญิงมากกว่าที่จะให้เป็นความมากกว่าที่จะเป็นบทบาทเท่าๆกันระหว่างพ่อกับแม่นะคะที่จะต้องช่วยกันดูแลลูกเท่าๆกันภาระเนี่ยมันมาตกอยู่กับผู้หญิงมากกว่าก็เลยทำให้ผู้หญิงจำนวนมากลังเลที่จะมีลูกนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยด้านสังคมงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าค่านิยมของคน Gen Y เอ่อ แตกต่างจากคนรุ่นก่อนนะคะคน Gen Y เนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองจำเป็นต้องมีลูกที่จะให้ลูกมาเลี้ยงดูตัวเองในยามแก่เฒ่าอยากจะมีชีวิตนะคะให้มีอิสระมากกว่าเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเป็นคนเจนแบบ baby boomer อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องคิดว่าเออถ้าเราไม่มีลูกเนี่ยแก่ไปใครจะมาดูแลเราจะตายเน่าอยู่ตามลำพังอยู่ในบ้านไม่มีใครรู้ไม่มีใครมาเก็บศพหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมีลูกดีกว่านะคะอย่างน้อยก็มีคนจัดงานศพให้แต่คน Gen Y นะไม่ได้กังวลเรื่องอะไรแบบนั้นอีกต่อไปแล้วแล้วก็มีเพื่อนมีญาติสนิทนะคะมีเอ่อ ฝากอนาคตไว้กับสิ่งอื่นๆมากกว่าคิดจะฝากอนาคตไว้กับลูกเพราะฉะนั้นเขาก็ ไม่ค่อยอยากจะมีลูกเท่าไหร่นอกจากนี้ก็มีปัจจัยเรื่องการทำงานด้วย สำหรับคน Gen Y ที่อยู่ในช่วงวัยทำงานนะคะ การเรียกร้องจากที่ทำงานว่าจะต้องทุ่มเท ให้กับการทำงานเพื่อที่จะประสบความสำเร็จก็ทำให้คน Gen Y ลังเลที่จะมีลูกเพราะว่าถ้ามีลูกแล้วก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่พอทำงานไม่เต็มที่ก็จะไม่ได้โปรโมทไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเพื่อนคนที่เข้ามาทำงานพร้อมๆกันแต่เขาไม่มีลูกเขาทุ่มเทชีวิตให้กับการงานมากกว่าก็มีความก้าวหน้ามากกว่านี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ต้องมาชั่งน้ำหนักแล้วล่ะว่าระหว่างความสำเร็จในการทำงานกับการมีลูกจะเลือกอะไรแล้วคน Gen Y ส่วนใหญ่ก็เลือกงานนะคะมากกว่าจะเลือกลูกนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าคน Gen Y ในกรุงเทพไม่ว่าจะจนหรือรวยนะคะมองว่าการเลี้ยงลูกมีราคาแพงโดยเฉพาะฐานะทางคนที่มีฐานะปานกลาง ซึ่งคนเหล่านี้นะคะจะเห็นความสำคัญของการศึกษาเพราะฉะนั้นเขาก็คิดแล้วคำนวณแล้วว่ามีลูกหนึ่งคนเนี่ยเลี้ยงลูกตั้งแต่เกิดจนเข้าโรงเรียนอนุบาลจนเข้าประถมมัธยมจบมหาวิทยาลัยนะคะคำนวณสลตะออกมาเนี่ยต้องใช้เงิน ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทสำหรับที่จะเลี้ยงคนนะคะประมาณยี่สิบปีและได้เรียนหนังสือดีๆนะคะไม่ใช่เลี้ยงกันตามมีตามเกิดและรายการ In Her View ก็เคยพูดใช่ไหมคะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นสองนักคราการศึกษาไทยนั่นก็คือคนจนนะคะเรียนโรงเรียนอีกมาตรฐานหนึ่งคนที่มีสตางค์เรียนโรงเรียนอีกมาตรฐานหนึ่งจบออกมานะคะสองคนนี้ก็มีอนาคตแตกต่างกันลิบลับเพราะฉะนั้นคน Gen Y ที่มีฐานะปานกลางนะคะมีเงินเดือนแค่พออยู่พอกินนะคะพอประคองตัวไปเขาก็ต้องคำนวณแล้วถ้าเขามีลูกแล้วเขาไม่มีปัญญาจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆไม่มีปัญญาจะส่งลูกเข้าโรงเรียนนานาชาติไปดูค่าเทอมโรงเรียนอนุบาลเนี่ยปีหนึ่งเป็นแสนเออถ้าเราไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงลูกให้ดีขนาดนั้นเราต้องเอาลูกไปอยู่โรงเรียนโรงเรียนวัดโรงเรียนกระจอกงอกง่อยแล้วลูกเราก็โตมาแบบกระพ้องกระแพงแล้วเราจะมีลูกไปเพื่อที่จะให้ลูกของเรามีอนาคตแบบนั้นไปทำไมนี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้คน Gen Y นะลังเลที่จะ ไม่มีลูกนี่นี่ถ้าหากว่ารัฐไทยนะคะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ไม่สามารถสร้างแรงจูงใจนะคะที่จะทำให้คนอยากมีลูกด้วยการสร้างหลักประกันทางอนาคตของคนที่กำลังจะเกิดให้พ่อแม่สบายใจว่าโอเคแม้เราจะไม่คนแม้ว่าเราจะไม่ใช่เป็นคนที่ร่ำรวยเราไม่ได้มีมรดกเราไม่ได้มีธุรกิจนะคะเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังรองรังอยู่ในธนาคารเยอะๆแต่ การเลี้ยงลูกของเรามันจะไม่ยากลำบากเกินไปแล้วอนาคตลูกของเราเนี่ยมันจะไม่เอ่อมันจะไม่สิ้นหวังจนเกินไปนะมันเห็นแสงสว่างอยู่ว่าถ้าเรา ท้องเราคลอดออกมาเรามีเด็กอยู่ในสังคมนี้มันมีอนาคตที่สดใสรออยู่มันก็น่าจะเป็นแรงจูงใจนะที่ทำให้คนอยากจะมีลูกมากขึ้นแต่ถ้าหากว่ารัฐไม่สามารถนะคะสร้างความหวังนะคะรัฐไม่สามารถให้ความหวังแก่ประชาประชาชนไทยได้ว่าลูกของเขาจะมีอนาคตเช่นไรต่อให้มีมาตรการทางภาษีนะคะต่อให้จะมีค่าลดหย่อนมีค่าเลี้ยงดูสักเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่น่าจะ กระตุ้นให้คนอยากมีลูกได้นอกจากนี้งานวิจัยของสกวเขาก็บอกว่าเรื่องสถานรับเลี้ยงเด็กอ่อนนะคะเรื่องการเพิ่มวันลาคลอดให้กับฝ่ายพ่อด้วยไม่ใช่ให้ฝ่ายแม่อย่างเดียวเพื่อให้ภาระการเลี้ยงดูลูกเนี่ยมันเฉลี่ยไปที่พ่อและแม่เท่าๆกันมันก็จะช่วยกระตุ้นให้คนอยากมีลูกได้แต่แขกดูงานวิจัยของสกวแล้วดูแล้วนะคะดูจะมุ่ง มุ่งเป้าไปที่ไลฟ์สไตล์หรือ วิถีชีวิตของพ่อแม่ที่เป็นชนชั้นกลางมากกว่าเช่นไปดูเรื่อง บทบาทของการเลี้ยงดูลูกแล้วก็เรื่องสถานรับเลี้ยงเด็กอ่อนในที่ทำงานนี่เป็นปัญหาของชนชั้นกลางก็ต้องดูนะคะว่าคนจนนะคะมีปัญหาเรื่องมีลูกน้อยเท่ากับชนชั้นกลางหรือเปล่าแล้วนะคะการที่เราจะดูว่าเราจะสร้าง ถ้าเราดูถ้าเราไม่ได้ดูเรื่องการมีลูกอย่างเดียวถ้าเราไปคาดหวังว่าในอนาคตในอีกห้าปีสิบปีเราคาดหวังว่าเราอยากจะมีประชากรวัยแรงงานเราไม่จำเป็นต้องโฟกัสนะคะที่ประชากรวัยแรงงานที่เป็นคนเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยถ้าหากว่ารัฐไทยนะคะ ไปดูตัวเลขของเด็กที่เกิดจากคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานที่เมืองไทยก็อาจจะพบนะคะว่าอันที่จริงแล้วเราอาจจะมีประชากรวัยแรงงาน ที่ไม่ใช่คนไทยแต่พวกเขาเกิดในเมืองไทยและเขาอาจจะเป็นทรัพยากรบุคคลนะคะที่มีค่าต่อรัฐไทยในอนาคตก็ได้หากเราให้ความสำคัญกับเขามากพอและหากเรายินดีที่จะทุ่มเททรัพยากรเพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคคลเหล่านั้นที่อยู่ในประเทศไทยด้วยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปดูเรื่องน่ารักน่ารักเรื่องเบาๆกันนะคะกับการที่คนจีนค่ะจะไปช่วยคนเดนมาร์กกินหอยนางรมค่ะ
มูลนิธิไทยคม ให้โอกาสสร้างอนาคต
ว่าตอนนี้ที่เดนมาร์กมีปัญหาว่าหอยนางรมแพร่พันธุ์จำนวนมากแล้วก็ทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบนิเวศที่ไม่สมดุลแล้วก็ไม่รู้ว่าคนเดนมาร์กทำไมไม่ชอบกินหอยนางรมหรือยังไงคะคือถ้าเกิดว่าเราใช้บรรทัดฐานแบบคนไทยหอยนางรมสดๆเนี่ยราคาแพงมากนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยนะคะทำอาหารได้หลายอย่างประเทศไทย ไม่น่าจะประสบปัญหาว่าหอยนางรมมีมากเกินไปจนระบบนิเวศไม่สมดุลคือเราน่าจะมีปัญหาในทางตรงกันข้ามนั่นก็คือว่าเรากินหอยนางรมมากเกินไปจนระบบนิเวศของหอยนางรมขาดสมดุลอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมไม่เพียงแต่คนไทยนะคะที่ชอบกินหอยนางรมยังมีคนจีนซึ่งก็ชอบกินหอยนางรมมากเช่นกันแล้วที่มันเป็นข่าวก็คืออย่างนี้ค่ะหลังจากที่ มีข่าวออกมาว่าที่ประเทศเดนมาร์กเนี่ยเกิดปัญหาหอยนางรมมากจนระบบนิเวศเสียสมดุลไปนะคะก็มีสาวจีนค่ะซึ่งเธออาศัยอยู่ในประเทศเดนมาร์กนี่แหละไม่ใช่จีนธรรมดาด้วยนะคะต้องระบุไปด้วยว่าเป็นจีนจากไหนเธอเป็น คนจีนที่มาจากเสฉวนนะคะพอเธออยู่เดนมาร์กอยู่แล้วและได้ข่าวว่าพื้นที่ตรงนี้ต้องการนะคะต้องการให้มีคนมาช่วยทำยังทำยังไงก็ได้ให้หอยนางรมเนี่ย มีน้อยลง เธอชื่อเบียนนะคะเธอก็ไปเลยค่ะจัดการนะคะเดินทางไปที่ชายหาดแห่งนี้แล้วก็เอาอุปกรณ์แงะหอยนะคะอุปกรณ์จับหอยอุปกรณ์ปิ้งหอยอุปกรณ์สำหรับจะ ปิกนิกหอยแล้วก็ทำอาหารหลายเมนูนะคะทั้งแบบย่างผัดเผ็ดเสฉวนไข่เจียวหอยนางรมอย่าลืมว่าเธอเป็นคนจีนที่มาจากเสฉวนนะคะเธอก็เป็นเมนูอาหารหอยนางรมที่เป็นเมนูแบบเสฉวนเลยแล้วพอเธอถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้ข่าวมันก็มาจากโซเชียลมีเดียทั้งนั้นใช่ไหมคะมันก็กลายเป็นไวรัลค่ะคุณผู้ชมว่านี่เป็นฮีโร่นะคะที่จะไปช่วยกอบกู้ระบบนิเวศของประเทศเดนมาร์กให้รอดพ้นจากการแพร่ขยายพันธุ์ของหอยนางรมที่มากเกินไปแล้วก็เร็วเกินไป แล้วทางเดนมาร์กนะคะนอกจากจะกังวลเรื่องปริมาณหอยที่มากเกินไปเนี่ยเขายังมองว่าไอ้หอยนางรมเนี่ยเปลือกมันก็แข็งนะแล้วมันก็เป็นอันตรายนี่คือเมนูนะคะที่สาวจีนคนนี้เขาไปจับหอยนางรมแล้วก็ทำอาหารต่างๆนานาหน้าตาก็น่ากินมากก็สมแล้วที่จะกลายเป็นไวรัลนอกจากนี้สถานทูตเดนมาร์กในประเทศจีนค่ะก็เลย พิมพ์ข้อความนะคะใน ในโซเชียลมีเดียของจีนบอกว่าคนจีนทั้งหลายมาเที่ยวเดนมาร์กกันเถอะแล้วก็มาช่วยกันจับหอยนางรมไปกินนะคะมันดูน่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบในรสชาติของหอยนางรมแล้วก็กลายเป็นไวรัลอีกนะคะคนจีนก็พากันเข้าไปแซวว่า ชวนกันซะขนาดนี้จะให้วีซ่าอยู่สิบปีเลยไหมนะคะสำหรับการจะไปกินหอยนางรมแล้วรับประกันเลยรับประกันได้เลยว่าถ้าให้วีซ่าคนจีนนะคะไปกินหอยนางรมที่เดนมาร์กจะใช้เวลาแค่ห้าปีเท่านั้นเองนะคะรับรองว่าหอยนางรมหมดไปจากประเทศเดนมาร์กแน่นอนนี่ก็เป็นข่าวขำๆนะคะแล้วก็ทำให้เห็นเรื่องการเดินทางของอาหารของวัฒนธรรมแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเออเอออย่างหอยนางรมนะคะมันไม่เป็นที่ปรารถนาเลยของคนเดนมาร์กแต่ขณะเดียวกันสำหรับคนอีกชาติหนึ่งมันก็เป็นอาหารอันโอชะแล้วเขาก็รู้สึกว่า ถ้าเขาได้ไปอยู่ตรงนั้นไอ้ปัญหาหอยนางรมมากเกินไปจน มีมีส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเนี่ยมันไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอนคนไทยนะคะมีความสนใจจะเดินทางไปเดนมาร์กนะคะแล้วก็ไปปิกนิกหอยนางรมที่ประเทศเดนมาร์กบ้างหรือเปล่าก็ลองติดต่อสถานทูตของประเทศเดนมาร์กดูนะคะว่าจะให้วีซ่าเราสิบปีไปช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยการไปนั่งกินหอยนางรมไหมคะวันนี้รายการ In Her View ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ